ไปดูข้อที่ สามสิบสี่ นะครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่ายิงรังสีของแสงให้เคลื่อนที่จากแก้วไปยังสุญญากาศ พบว่าความยาวคลื่นแลมด้าและอัตราเร็ว v มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าคลื่นเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวา โดยมีสนามแม่เหล็กทิศทางตามแนวบนล่างของระนาบกระดาษดังภาพนะครับ ในที่นี้รังสีของแสงครับ ผ่านแก้วไปยังสุญญากาศนะครับผ่านแก้วไปยังสุญญากาศ ที่แก้วมีความยาวคลื่นเป็น สี่ร้อยสามสิบสี่ นาโนเมตรครับ และมีความเร็วเป็นสองคูณสิบกำลังแปดนะครับ ส่วนที่สุญญากาศมีความเร็วเป็นสามคูณสิบกำลังแปดนะครับ โจทย์ถามว่าความยาวคลื่นในสุญญากาศแลมด้าสองนะครับ จะมีค่าเป็นเท่าใด และทิศทางสนามไฟฟ้าเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นครับ เราไปวิเคราะห์ว่าเมื่อแสงเคลื่อนที่ผ่านสองตัวกลางครับ จะแสดงสมบัติออกมาก็คือจะมีการหักเหนั่นเองนะครับ ซึ่งสมบัติการหักเหนะครับ จะให้ปริมาณอย่างหนึ่งที่มีค่าเท่ากัน ก็คือมีความถี่เท่ากันครับ เพราะนั้นความถี่นะฮะ ให้ตัวกลางที่หนึ่งนะครับอ่าคือแก้วนะฮะให้เป็น เอฟ หนึ่ง อ่าความถี่นะครับในตัวกลางที่หนึ่งคือในแก้วนะครับ จะมีค่าเท่ากับ เอฟ สอง ครับอ่าเท่ากันก็คือ เอฟ สอง เป็นความถี่ในสุญญากาศนะครับ ซึ่งทั้งสองเนี่ยมีความถี่เท่ากันนะครับ นี่คือจากหลักการหักเหของแสงนะครับ ทีนี้เราไปวิเคราะห์ค่าของ F นิดนึงครับความถี่เราสามารถวิเคราะห์ได้จากอีกสมการหนึ่งก็คือ V เท่ากับ F lambda ครับ ดังนั้น F จะเท่ากับ V ส่วน lambda นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ เอฟ หนึ่ง มันก็จะมีค่าเป็น V หนึ่ง ส่วน lambda หนึ่ง ครับ ตรงนี้ก็จะเท่ากับ V สอง ส่วนกับ lambda สอง นะครับ จากนั้นครับเราก็นำค่ามาแทนลงไปนะครับ V หนึ่ง อ่าก็คือเป็นความเร็วสองคูณสิบกำลังแปดครับ lambda หนึ่ง ก็คือเป็น สี่ร้อยสามสิบสี่ นาโนเมตรครับ แล้วก็ V สอง ก็คือเป็นสามคูณสิบกำลังแปดนะครับ แทนค่าลงไปเพื่อที่จะหาค่า แลมด้าสองครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ พอแทนค่าลงไปครับ ตรงนี้อ่าแลมด้าหนึ่ง V หนึ่ง ก็จะมีค่าเป็นสองคูณสิบกำลังแปดครับ ส่วนกับแลมด้าหนึ่งก็จะเป็น สี่ร้อยสามสิบสี่ นาโนเมตรนะครับ เท่ากับ V สอง ก็คือสามคูณสิบกำลังแปดครับ ส่วนด้วยแลมด้าสองนะฮะ ทีนี้ตัว สิบกำลังแปดตัวนี้ตัดกันได้นะครับ ตัวนี้แลมด้าสองจะได้เท่ากับสามคูณสี่ สาม สี่ครับ หารด้วยสองนะครับ ตรงนี้สองก็ตัดได้สอง หนึ่ง เจ็ดนะครับ แล้วก็สามคูณกับสองร้อยสิบเจ็ดเข้าไปนะครับแลมด้าสองนะครับ ก็จะได้เท่ากับหกร้อยห้าสิบเอ็ด นาโนเมตรครับ ใช้เป็นหน่วยนาโนเมตร เพราะว่าเมื่อกี้เราแทนค่าเป็นนาโนนะครับ ทีนี้ครับลักษณะของการวิเคราะห์ทิศทางของสนามไฟฟ้าครับ แสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าประเภทหนึ่งครับ เพราะนั้นอ่ามันก็จะมี ระนาบของคลื่นแม่เหล็ก นะครับกับระนาบของคลื่นไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันตั้งฉากกันนะฮะครูยกตัวอย่างว่าอันนี้คือเป็นระนาบหนึ่งนะครับแล้วทีนี้บนคือด้านบนก็คือมือครูนะครับด้านบนแล้วก็ด้านล่างกระดาษนะครับนี่คือบนล่างนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าจะให้มันเป็นระนาบที่ตั้งฉากกันครับก็คือเป็นระนาบที่ พุ่งออกมาจากระนาบของกระดาษครับอ่าคือพุ่งออกมาแบบนี้นะฮะพุ่งออกแล้วก็พุ่งเข้านี่คือเป็นระนาบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับถ้าเกิดเราให้ดินสออันนี้เป็นคลื่นแม่เหล็กนะครับระนาบของกระดาษก็จะเป็นคลื่นไฟฟ้านะครับนั่นคือเป็นระนาบที่ตั้งฉากกันนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็จะตอบเป็นว่า เป็นทิศทางของสนามไฟฟ้าก็จะมีทิศทางเป็นแนวพุ่งเข้าและพุ่งออกนะครับจากระนาบของกระดาษเนาะเพราะนั้นคำตอบคือตอบข้อที่หนึ่งครับ ตอบข้อนี้นะฮะ